สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราอยู่กันที่หน้า 139 นะคะ หน้าที่ 139 นะคะ ยังคงเป็นเรื่องนะคะแบบฝึกท้าทายของหน่วยการวัดเกี่ยวกับปริมาตรและความจุนะคะ เป็นข้อที่ 3 ใหญ่นะคะ ในข้อที่ 1 โจทย์ถามว่าแม่ใช้เหยือกนะคะเหยือกน้ำนะคะ 4 ใบ แต่ละใบมีความจุ 1,120 มิลลิลิตร ใส่น้ำใบเตยนะคะ 5 ลิตร ได้เพียงพอหรือไม่ เพราะเหตุใดนะคะ แล้วก็ให้เราบอกเหตุผลมานะทีนี้ข้อนี้นะคะ วิธีทำนะ มีเหยือกอยู่ 4 ใบนะ แต่ละใบเนี่ยบรรจุนะครูขอเป็นวาดภาพให้ดูนะคะ มีเหยือกน้ำ 1 ใบ 2 ใบ 3 ใบแล้วก็ใบที่ 4 แต่ละใบบรรจุน้ำได้ 1,120 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าใส่น้ำใบเตย 5 ลิตรได้เพียงพอหรือไม่ น้ำใบเตยนะคะ 5 ลิตรนะ เราก็ทำ 5 ลิตรให้มีหน่วยเป็นมิลลิลิตรก่อน ซึ่ง 1 ลิตร เท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร ฉะนั้น 5 ลิตรนะคะ ตรงนี้ก็เท่ากับ 5,000 ml นะคะ ก็คือ 5,000 มิลลิลิตรนั่นเองนะคะ เป็นชื่อย่อของมิลลิลิตรนะทีนี้เรามาดูนะคะว่าเหยือก 4 ใบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้ง 4 ใบนี้ค่ะ บรรจุน้ำได้เท่าไหร่ เราจะได้รู้ว่าสามารถใส่น้ำใบเตย 5 ลิตรได้หรือไม่นะคะ ก็คูณเลยค่ะ ใบที่แต่ละใบมีความจุ 1,120 ลิตร ฉะนั้น 4 ใบนักเรียนก็เอา 1,120 นะคะ คูณด้วย 4 4คูณ0ได้ 0 4คูณ2ได้ 8 4คูณ1ได้ 4 4คูณ1ได้ 4 ปรากฏว่าเหยือก 4 ใบมีความจุเท่าไหร่คะ 4,480 มิลลิลิตร ซึ่งเราใส่น้ำใบเตย 5 ลิตรได้ 5 ลิตร หรือ 5,000 มิลลิลิตรได้พอไหมคะ น้ำใบเตยมี 5,000 ml นะคะ 5,000 มิลลิลิตร แต่เหยือก 4 ใบบรรจุได้ 4,480 ml นะคะ ฉะนั้นเราใส่น้ำใบเตย 5 ลิตรได้ไม่พอ เพราะว่าอะไรนะคะ เราก็ตอบเลยค่ะ ใส่ได้เพียงพอหรือไม่ ไม่พอ เพราะ เขียนเลยค่ะ เหยือก 4 ใบ มีความจุรวมกันเป็น 1,120 คูณ 4 เท่ากับ 4,480 มิลลิลิตร แต่ น้ำ ใบ เตยมีปริมาตร นะคะเท่าไหร่ 5,000 นะคะ มิลลิลิตรค่ะนี่คือเหตุผลนะคะมาดูข้อที่2ข้อที่2เขาบอกว่านม1กล่องนม1กล่อง มี ปริมาตรนะคะ1ลิตร250มิลลิลิตรต้องการนม12ลิตรจะต้องซื้อนมอย่างน้อยกี่กล่อง นม1กล่องมีปริมาตร1ลิตร250มิลลิลิตรนะคะเดี๋ยวนี้เราจะทำให้เป็นมิลลิลิตรให้หมดเลย ลิตรก็ทำให้เป็นมิลลิลิตร1ลิตร1ลิตร เท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรฉะนั้น1ลิตร250มิลลิลิตรก็เท่ากับ 1,250 มิลลิลิตรนะคะคือนม1กล่อง นม1กล่องเท่ากับ 1,250 มิลลิลิตรนะคะแล้วต้องการนมกี่ลิตรคะ12ลิตร12ลิตร ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ 12,000 มิลลิลิตร เพราะว่าเราก็เพิ่มเลข0ไป3ตัวนะคะฉะนั้น12ลิตรก็เท่ากับ 10,000 นะคะ 2,000 มิลลิลิตร ทีนี้เรามาลองดูนะคะว่าเราจะต้องใช้นมกี่กล่องข้อนี้วิธีการคิดมีหลายวิธีนะคะนักเรียนจะใช้วิธีการคูณก็ได้แต่ถ้าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว นักเรียนจะเห็นภาพนะคะว่ายังต้องใช้นมกี่กล่องนะนักเรียนใช้วิธีการบวกเลยค่ะบวกซ้ำๆนะ1กล่อง เท่ากับ 1,250 มิลลิลิตรบวก1กล่องก็เป็น 1,250 มิลลิลิตรเท่ากับเท่าไหร่คะ 1,250 บวก 1,250 ได้0ได้0ทด1เป็น10นะคะทด1ก็เป็น5ก็เป็น2ก็ 2,500 อันนี้คือนม2กล่อง นม2กล่อง 2,500 นะคะ บวก 2,500 นม2กล่องนะ ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ 5,000 ยังไม่ถึง12ลิตรนะคะเพราะว่า12ลิตรเท่ากับ 12,000 มิลลิลิตร อันนี้ครูใส่ <laughs> หลักผิดนะคะ ต้องใส่ตรงนี้ทีนี้อันนี้เท่ากับนม4กล่อง นม4กล่องก็คือ 5,000 บวก 5,000 นะบวกกับ4กล่องด้วยกันก็เท่ากับ 10,000 ทีนี้ยังขาดอยู่เท่าไหร่คะนักเรียน ยังขาดอยู่อีก 2,000 มิลลิลิตร ฉะนั้นถ้านักเรียนบวกเพิ่มไปนม1กล่องก็คือ 1,250 มิลลิลิตร ก็ไม่ถึง 2,000 นะคะ ฉะนั้นต้องบวกเพิ่มไปอีก2กล่อง อันนี้คือนม8กล่อง นี่ก็เป็น 10,000 คือนม8กล่องนะคะ บวกอีก 2,500 คือนม2กล่อง ก็เท่ากับ 12,500 เท่ากับนม10กล่อง ฉะนั้นจะต้องซื้อนมอย่างน้อยกี่กล่องคะนักเรียน จะต้องซื้อนม อย่างน้อย 10 กล่อง เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่านม 10 กล่อง มีปริมาตร 12,500 มิลลิลิตรนะคะ 12,500 มิลลิลิตร เราเปลี่ยนให้เป็นลิตรนะ 12,500 ml ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ หน่วย 10 ร้อย พัน ก็เท่ากับ 12 ลิตร ส่วน 500 ก็คือ 500 มิลลิลิตรนะคะ เพราะว่านม 10 กล่องมีปริมาตรเท่ากับ 12 ลิตร 500 มิลลิลิตรนะคะ เหลือ 500 มิลลิลิตรนะคะ ซึ่งเหลือได้ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้กำหนดนะคะ ว่าจะต้องพอดี 12 ลิตร เหลือ 500 มิลลิลิตรก็ได้นะคะ แต่ต้องซื้ออย่างน้อย 10 กล่อง เพราะว่าถ้าเราซื้อ 9 กล่องเนี่ยก็ไม่ถึง 12 ลิตรนะ ทีนี้มาดูข้อที่ 4 ใหญ่ ข้อที่ 4 ใหญ่เขาให้ภาชนะมา 3 อย่างนะคะ เป็นภาชนะ A ภาชนะ A เนี่ยมีความจุ 3 ลิตร 500 มิลลิลิตร ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนให้เป็นมิลลิลิตรทั้งหมด 3 ลิตรนี้ก็คือเท่าไหร่คะนักเรียนก็คือ 3,000 ฉะนั้นอันนี้ก็คือ 3,500 มิลลิลิตร อันนี้เป็นมิลลิลิตรอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยน ภาชนะ B นะคะ มีความจุ 17,500 มิลลิลิตรอยู่แล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนมาดูภาชนะ C ภาชนะ C มีความจุ 7 ลิตร 7 ลิตรก็คือ 7,000 มิลลิลิตรทีนี้โจทย์ถามอะไรคะข้อที่ 1เขาถามว่าใช้ภาชนะ A ตวงน้ำจนเต็มแล้วเทใส่ภาชนะ B กี่ครั้ง จึงจะได้เต็มภาชนะ B พอดี วิธีการนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้วิธีการบวกซ้ำๆไปเลยก็ได้นะคะ ภาชนะ A A มีความจุเท่าไหร่ A เท่ากับ 3,500 นะคะ มิลลิลิตร ส่วน B มีความจุเท่ากับ 17,500 มิลลิลิตรเทภาชนะ A นะคะ ครั้งที่ 1 นะคะ ลงในภาชนะ B ได้ 3,500 มิลลิลิตรบวกเทอีกครั้งนะคะ อีก 1 ครั้ง 3,500 มิลลิลิตร ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ 7,000 มิลลิลิตร7,000 มิลลิลิตรเนี่ยคือกี่ครั้งคะ 2 ครั้ง นะเทไปอีก 2 ครั้งบวก 7,000 นะคะ 2 ครั้ง ก็ได้เป็น 14,000 ก็คือ 4 ครั้ง ทีนี้ยังขาดอยู่เท่าไหร่คะ 14,000 ภาชนะ B มีความจุ 17,500 มิลลิลิตรนะคะ ลองลบดูนะคะว่า 4,000 ยังขาดอยู่เท่าไหร่ ลบ 14,000 นะคะ ดูว่าขาดอยู่เท่าไหร่ ลบกันได้ 0 ได้ 0 ได้ 5 ได้ 3 นี่ได้ 0 ยังขาดอยู่อีก 3,500 ซึ่ง 3,500 นี่ก็คือภาชนะ B นะคะภาชนะ A นะคะ อีก 1 ครั้ง ฉะนั้น 14,000 นี่คือ 4 ครั้ง บวกอีก 3,500 อีก 1 ครั้งนะคะ ก็ได้เป็น 17,500 มิลลิลิตร ฉะนั้นข้อนี้จะต้อง เท ภาชนะ A นะคะ ลงในภาชนะ B กี่ครั้งคะ 4 บวก 1 ก็เป็น 5 ครั้ง ก็เขียนเลยค่ะว่า ต้อง เท น้ำจาก ภาชนะ A 5 ครั้ง จะ ได้ เต็มภาชนะ B พอดี เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า 3,000 500 มิลลิลิตรนะคะ คูณด้วย 5 เท 5 ครั้งก็คือการคูณด้วย 5 นะคะ เท่ากับ 17,500 มิลลิลิตร เหมือนที่ครูย้ำกับนักเรียนตลอดนะคะ คณิตศาสตร์มีวิธีการคิดหลายวิธี ข้อนี้ถ้าใครไม่ใช้วิธีการบวกซ้ำเหมือนของครูนะ นักเรียนนะคะที่ถนัดเรื่องการคูณแล้วอาจจะใช้วิธีการสุ่มคูณก็ได้นะคะ ลองคูณดูก็ได้ว่าคูณกี่ครั้งถึงจะได้ 17,500 มิลลิลิตร ซึ่งก็คือการคูณ 5 ครั้งพอดีนะ แต่ครูใช้วิธีการบวกซ้ำนะคะ เพื่อนคนอื่นจะได้มีแนวทางในการคิดหลายๆแนวทางนะคะ มาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เขาบอกว่าใช้ภาชนะ A และภาชนะ C ตวงน้ำจนเต็มแล้วเทใส่ภาชนะ B กี่ครั้งจึงจะได้ภาชนะ B เต็มภาชนะ B พอดีนะคะ เหมือนเดิมเลย A เท่าไหร่ A มีความจุ 3,500 มิลลิลิตร ส่วน B มีความจุ 17,500 มิลลิลิตร C มีความจุ 7,000 มิลลิลิตร เขาถามว่าใช้ภาชนะตัวนี้ค่ะ C เทลงไปใน A A ก็เทลงไปใน B นะคะ เมื่อกี้ครูพูดผิด B A ก็เทลงไปใน B เทกี่ครั้งจึงจะได้เต็มพอดีเราลองก่อน ลองภาชนะ A นะคะ A 1 ครั้ง ภาชนะ A คือ 3,500 1 ครั้ง แล้วก็ภาชนะ C นะคะ 7,000 1 ครั้งเหมือนกัน บวกกันได้เท่าไหร่คะนักเรียน ก็เป็น 30,000 ไม่ใช่ 30,000 นะ 10,500 นะ ลองบวกดูเลยดีกว่าก็เป็น 7,000 บวก 3,500 ได้ 0 ได้ 0 ได้ 5 ได้ 10 ก็เป็น 10,500 ทีนี้เราดูว่า 10,500 นะคะ นักเรียนยังขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ 17,500 นักเรียนก็เอา 17,500 ลบกับ 10,500 ได้ 0 ได้ 0 ลบกันก็ได้ 0 ได้ 7 ได้ 0 ก็ปรากฏว่ายังขาดอยู่ 7,000 ฉะนั้น 7,000 เนี่ยจะไปตรงกับจำนวนปริมาตรของภาชนะอะไรพอดีคะนักเรียนก็คือภาชนะ C ฉะนั้นนักเรียนจะต้องใส่เพิ่มไปอีก 1 ครั้งก็ได้เป็น 15,000 นะคะ บวกภาชนะ C อีก 1 ครั้งก็คือ 7,000 ก็เท่ากับ 17,500 มิลลิลิตร ปรากฏว่าต้องใส่กี่ครั้งคะนักเรียนก็ตอบเลยค่ะ ใช้ภาชนะ A กี่ครั้งคะ 3,500 1 ครั้ง ภาชนะ B กี่ครั้งคะ1ครั้ง นี่1ครั้งก็เป็น2ครั้ง จะได้ น้ำ เต็ม ภาชนะคุณครูเขียนผิดนะคะไม่ใช่ภาชนะ B นะต้องเป็นภาชนะ C อันนี้คือ C นะคะ 7,000 7,000 คือ C นะคะขออภัยด้วยนะคะนักเรียนใช้ภาชนะ A 1ครั้งภาชนะ C 2ครั้งจะได้น้ำเต็มภาชนะ B พอดีเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า 3,500 บวก 7,000 บวก 7,000 เท่ากับเท่าไหร่ 17,500 มิลลิลิตรนะคะสำหรับหน้านี้นักเรียนลองฝึกคิดฝึกทำกันดูนะคะนักเรียนดูแล้วก็ทำความเข้าใจด้วยนะคะนักเรียนจะได้เข้าใจหรือถ้านักเรียนคนไหนนะคะมีวิธีคิดแบบอื่นนะคะนักเรียนก็สามารถนำมาทำได้เลยเพราะว่าเหมือนที่ครูย้ำตลอดนะคะหน้านี้วิธีการคิดมีหลายวิธีนะของครูก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะที่ นักเรียนจะไป คิดต่อยอดหรือว่าดัดแปลงเป็นการคิดอย่างอื่นก็ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ